ครับวันนี้พบกับนาย ออน ทัวร์ครับวันนี้ ตำบักหุ่งแต่ว่าไม่ได้เบิ้งแต่ว่าไม่ได้เฮ็ดต่อตำให้เบิ้งนะ นะครับตำบักหุ่ง
อืม
ไปไป
เลย
ไอเล็ก อันนี้คือหมูครับกินเลยกินเลย
ลอง
อันนี้คือบุกคอครับมีแต่แล้วส่วนผม
อะไร
คอ
เอา
ซิมเลยนะ
จานมันกับไป
อืม
ซิมครับนี้นะ
นี่เหรอ
นี่อันนี้ครับนี่ซิมซิมดีไหม ผักกันจ่อง ครับ กลับมาบ้านครับ ตอนนั้นกินลาบเป็ดอยู่กาฬสินธุ์ นาบัด กลับมาบ้านแล้ว อยู่จักสามอาทิตย์จังสิกลับบ้านครับวะ เพลงไหนครับบัดนี้ ยุงว่าตัวตอมหัวอยู่เพลงเพลงนี้ น้องไม่เลี้ยงน้อง คงสีเลี้ยงง่ายไปเลยครับอันนี้ไม่ต้องกินมันเลี้ยงง่ายไปเลย <laughs> นะ
เออ
ครับเปล่า
กินนั่งนี่ ฮะ คือยอมหมอแท้คืออย่างเงี้ยครับบัดนี้
อืมห้องหมู
ประหยัด
บ่อ้วน ไม่ต้องกลัวหรอกกินยังไงก็บ่อ้วน
ประหยัดมาก มาแล้ว
ยุงหลายนะครับ
แม่แม่ไปซื้อรถ
นายทัวซิมให้เบิ้ง ปลาแดกกับโอ้ได้การนี่ปลาแดกนัวนัว นี่เอ๊ะ ปลาแดกนัว
เป็นเด็กคนสวยเนาะ
บ่เด็กหน่วย
ปลาแดกคนสวยครับ
อืมเฮ็ดเอง
ครับ
เพิ่มกันนะ
อืม
หนีกันนะ มาเด้อ ทางรถหนี
เอาเขาคือภาษาแกงไก่มากิน
อืมจังมาครับ
แกงไก่มาให้
แหวนละยิ้มหนึ่งออกมา
อืม
<laughs>
บรรยากาศสามไซสีครึมๆครับ
มันไม่ได้กิน
เพ่นเอายากันยุงไม่ให้หน้านะเพ่นนั่นอยู่อันอยู่ข้างใต้ลูก เอามาจุดนี่เนาะ ตายห่าเล่นเพื่อกินอิ่มขาปูวะเนี่ย
อืมปะ
นายยังคือไร
แจน ตำละกอ
ไม่ครับ
มาชิมให้หน่อยนี่ ออก YouTube นี่เร็ว เออเออพอดีแล้วไม่ต้องแต่งอะไรมากมายหรอกเอาแป้งไหม
ไม่
ทาแป้งไหม
ไม่ทา
<laughs> อ่ะชิมให้หน่อย
งามไปใส่วะ
ครับ หมดแล้วครับ <laughs> ชิมให้หน่อย อ้าว ชิมหมดนั่น นี่แกน
เออเข้มหนึ่งด้วย
อืม
อร่อยอยู่
อ่าอะไรก็กินดิ
นี่กินเพิ่มกันนะ
อืม ตำรวจบน
ครับ
นั่นแล้ว ตำรวจขึ้น
ฝากกินเรื่องตำรวจจะไม่จำเฮาจับคน
แต่ที่บ่เป็นไง
โอ้ย
ขี้ไล่
จับคนรอนี่จับรถ
อืม
ยังไงเขาถึงจับหมูนี่ แม่ไปจับคนขี้ไรวะ
โซดาเข้ามาดูนะ
เออเออ เออก็ผมนะ ใจไปแต่ว่าเมื่อหนู
กินโฮงแดงครับมื้อนี้
ไว้ไว้ไว้แกงไก่ใส่ปี
ตัวมาแน่นี้อันนี้ตัวน้อยมาตั้งที่เขานี่
จากโต๊ะไอ้บนเต็มเพื่อนหนึ่งผมบอกมานั่งอยู่เพิ่นให้มานั่งครับคือ
มาตั้งไว้นี่
แต่ว่าเฮียตัวหนึงนะวะจากไปไหน
เนี่ยไปยัง
เดี๋ยวถ้าได้บอกเพิ่นอยู่
เนี่ยผมไปยัง
เอามารักษาคุมแล้วก็สิว่า
อืมก็
เราจะบอกให้แหละ
มันมันไม่เห็นกับกลุ่ม
ไม่ได้นั่งตำหลาย บ่ได้นั่งตำเดี๋ยวว่างต่อจะ
น้อยนะ ไม่หรอก
บ่เฮียว่าอยู่หลังบ้านน่ะ
ไม่ไปใส่หรอก
บ่ไป แต่ว่าสิเอามาเสร็จไว้อยู่
เปิดมันกันนะ มันควักแมง
เฮ้ย
หนึ่งเปียดีเลย
ฮะ
พอผมหนึ่งนะผมไปลงเอามีด ดึงออกมาจาก
บัดนี้จักหน่อยน้องออแกนใกล้สิออกแล้วครับ ประมาณอีกเดือนนี่แหละ
มามา
เอาเอาลูกผมตัวน้องออแกน
พี่เตียนอยู่ทางนี้
หน้าก็ได้ทั้งว่า
ท่านครับ จับเปิดมานะ เจ้าเอิญไปกันไหน เอาหูคว้าไปไปกันนะ
อืมคือนัวค่ะ
เดี๋ยววันมานั่งกินต้อง
ได้มากินแกงปีน้องเบิ่งไง
มามาคัด
ไปอะไรมาแม่มาแม่
ขอบคุณน้ำนมนะ
คัด คัดน้ำนุ่มตึงมา
มาแม่
ว่าได้ดูดเนี่ย
ตะวันมาเรือลมตึง
อืม
ว่าได้ดูดเนี่ยนี่
กุ้งละกินเลยเนี่ยกุ้งสิกินจังหัวหัวเนี่ย
กินน้ำ
อืม
น้องอยากจะนั่งใส่พี่น้องอยากมานั่งพี่
อืมน้อง
นั่งกลางตะวันไป ไป
จุคือหลาย
โอ้
อืมน้องตัวเงา
จักอิหยังกินมามันทางหุ่นได้ บ่อยๆ <laughs> ไม่ถึงบ้านแล้วเนาะแกน
น้องปวดไปใส่แล้ว
ไปอยู่
น้องแกนั่งตรงนั้นก็ได้นะ
อืม
พี่เจนั่ง
อะไรแกน
นี่
อืมนี่แม่
โอ้ข้าวปุ้น
แม่คือจะได้กินน้ำหัน
มาหน่อย
เอคือสิได้กินน้ำหัน
โดโซ เอาไปนั่งพี่แกนเอาโต๊ะเฮียนี่เอากินมันไป
เออกลับมานั่งเพลงไหมเออไปไป
ไปทาง
ไปคุณไปนั่งน้ำผ่อนไป
บัดนี้เสียเทียงหน้าไงดอกบัดนี้
วุ่นวายเนาะเสียงอีสาน
อืม มีคุ้มนี่ละห้องมวนที่สุดละ มามา
มันเหมือนโผดเว้ย
อย่ามา
น่าจะนั่งตรงไหนแกน
อยู่พุ่งเลย
อ้าว
นี่ข้าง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 อันนั้นน้องแอร์มาพี่
นี่
เออไป
ใครจะเรียนเล่า อ้าวแกนมานั่งตรงนี้นะ
เนี่ยกันงงเนี่ย
แอร์ไป แอร์ไปนี่
เพิ่นแย่งไฟเนี่ยตับไปซะปะ
ไปห้อง
รู้สึกรู้สึกว่าวุ่นวายเนาะ อืม
ไปคือว่ามีมีอะไรจังพวกหน่อยไง พวกมาตั้ง
หัวสัตว์
ว่าจานน่ะ
จ้ะจ้ะ
อืม งง
อู้แสบอีหวานนี่นี่
เพนมาแม่
อย่างนี้นี่
มากินข้าวแล้ว
น่ะเนาะ
อืมมันหวาน
ไม่กินแกงไก่นี่
รสชาติ นี่เด้มาหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนู
เหนียวอ่ะ
หนึ่งใส่ย่างใส่
ลง ย่างใส่ก็มีหนึ่งหนูหัวก็มี
ไว้แล้วครับ
ไม่ค่ะไม่กินเสียบปะ นัวปลาแดงเนาะหาใส่หน่อยนึง มาเร็วเป็นที่นั่งใส่
เอาเครื่องคู่กุ้งเลยไปแดกเขาโอ้ไปแดกเพิ่น
อะไร <laughs> เทเลยเลยเทเลยเอาเลย
ใส่ปูเลย
อืมหืม
เอาเลยเอาเลย
ใส่เป็นที่นั่งใส่ ใส่ลูก
มีหนา
กินใส่ปะ
คุณไปหามตัว
กินใส่ปะ
เพื่อน
จะหามตัวลงมาได้ไป
มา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 นั่ง
มามาไปหำ
เอามาเอามาเลยตัวเงี้ยเลย
มาเป็น มาหำน้ำหน้า
เอาอันนี้ออกเนาะเอา
ตัวเงี้ยมา
แขนยาวๆเด้อ
โอ้โห
อืมนี่บัดนี้
ถึงมาบัน
ถึง
เออยับไป
อันนั้นเพิ่นก็บ่เอาออกเก่า
ไป
เราก็โต๊ะหินนะยับบอกยับกลับมาสิ
นี่ครับเป็นบรรยากาศขอบในภายในครอบครัวครับ
เอาได้บ่
ว่าเรามือเอาออกได้ตัวหินเนี่ยมันยับมา
แจ้งจะออก ยูทูบ ไหมอ่ะ กินเลยคำใหญ่นะ
มา
ให้แฟนครับ
สามสามไหม กินให้กินของน้ำหมาไหม
แม่สาม
เอามาตอนเด็ก
อายุอยู่
มามือเศร้านี่ไปว่านปุ๋ย
ถ้านางตะเล่นอยู่ในหัน
กินผักกัน
ว่าเอาไป
เอาเลยเอาเลย
จำมาหง
เอาไปหน้า
เปิดไฟนะไปแกล้งวะ
ไปแน่ปะ
มาหอดไปหน้าเลย
ไม่แกล้งนี่นี่
ก็เลยวันนั้นบ่ได้
บ่บ่ได้บ่ได้อยู่นั่งได้พอสมอง
เครื่องมือ
ลงรถกับใส่เสียผ้า
เล่นกระโปรง
ท่านได้กิน
ลงไปบนเลย
คนในเมืองนี่คือส่งส่งผมเท่อะคนในเมือง
ตอนไกลอยู่
โอ้ยว่าเฮ็ดวิทย์ให้เปิดไปแล้ว
ที่แต่มันแย่
ที่ยังไงเนาะ ไม่
ฮะ
แก้วไปแก้วไว้นะ
บ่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 กิน
ไม่กินหนึ่งห้องหมูนี่เอาดึง
กิน เขายิ้มเหรอ
มวนใหม่วันนี้ใหม่ได้นั่น
อิหยัง
ใส่หมูไหม
ใส่บ่
โอ้ยบ่ใหม่หรอก
ไปไหม หมูใหม่ยังไงนี่ไปไหม
ยิ้ม เขาเลยว่าอยากเอารถเอากินรถ
พริกใหม่กันเปิดเอาเอาฝาแดงๆออก
ไปเอาอันนั้นงานสามร้อยข้าง
โอ้ยนี่ไงคือมันหยับออก
โอ้คือแปลคำเถอะ
ไม่ได้ไม่ได้กินเอา
แขนยาวๆเลยเพชร
ไม่ได้หยาบมาจากนั้น
นี่ครับนี่คือย่างใส่หมูครับ เดี๋ยวน้ำมาขีบไป
ชุกแล้วบ่
บดไป
มันสิแหมเด้
สุกแล้ว แมนแหมแล้ว ถอดปลั๊กได้ให้ปิดไฟนะ
เอาออก
มีซอสด้วย
เดี๋ยวเพิ่นก็บ่ตัดสิ
นี่หนีหน้าบัตรต่ำมาแล้ว นี่ปูกรอบอีว่ะเอาไปซอยเลย นี่ครับ
คนบ่ใครอยาก ผมผมเอฟแบบนี้เห็นพี่เปียก
นี่ยังบัดนี่คือย่อยยุบอยู่บัดนี่
กินก็ตำบักหุ่งแซ่บกว่านี้
เฮ้ยวานเตะเห็ดเฟืองบัดนี้
นี่เอาให้ปลากุ้งกินน้ำแหน่ หืม นี่
เอามาพี่ดอก
เอ้ยมาหวกินผู้เดียวไม่ไหวเลย
อืม เดี๋ยวถือมีหมองนั่ง
เอาผู้อยากไงกินน้ำเนี้ย
งออ้วงหวง
โอ้
สะกดบ่ถือก งออ้วงหวงว่าซั่น
หวงบ่
หวง
ว่าบ่กิน <laughs> ก็ว่ากินคือเอานี่จากพี่แกน เอาเอาเอาเสียงเอาเสียงเอาเอา ตาบัดว่าให้หรอก ถามเลย
แซ่บบ่
เปื้อเปื้อเปื้อ
แซ่บบ่แกงปีไอ้
อร่อยมากแซ่บหลาย
อ่า อันนี้แกงปีครับเพิ่นว่าแซ่บครับ
เอาเปื้อเอาไม่มีอยากเข้าลง
บรรยากาศ
โอ้ยช่วยอย่างนี้
อ้าว
นอนน้องเปื้อโอ้ตาสวด ขายแม่งดี
ของแอแอจองแล้ว
อืมเอาเอา
จองอยากกินงู อืมมันเป็นมวนเนาะ
อืม
กินได้หลายคน แต่ว่าอยู่คนนำสองมือเว้นสองมือ พอ ซื้อยามาดูแล้วกูเมีย มันต้องกินเหล้าไงต้องเฮ็ดกับเขาอีก เฮ็ดลาบเป็ดมันยาก แต่ว่า
แซ่บอยู่ล่ะเป็นเหมือน มือ
มันบ่แซ่บนี่เฮ็ดจังได๋แซ่บแม่นแต่ว่า
มือกอดมา
หน้านั่น มันกิน สองมือเว้นสองมือไหม
อืม วนพอแล้ว มันแหมพอดีตัวนั้น
ยังไงยังไง
มันละพอดี
อะไรแกน
เบอร์
ยุง
เออว่าตักให้มันกิน
แซ่บเลย
แหมบ่พอดีเลยไปป่ะ นี่ครับ แม่น้องออแกนครับ
แหมเลยล่ะ
ปาดลงหันเลยป่ะ เราไปเทลงหันเลยนะครับ เดี๋ยวลองซีมึงครับ กรอบป่ะ
แซ่บอยู่ไม่ได้กินดู
กรอบป่ะ ไข่หมูครับ ครับ พอกันไหมครับนาย ออน ทัวร์ครับคลิปหน้า มื้อนี้เอาไว้ใส่ก่อน เอา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะ